แต่ว่าตั้มตั้มลองนึกภาพนี้นะ
อ่า ครับ
พระสวยเนี่ย มันโดนเปรียบเทียบ
ถูก
อยู่ๆองค์เนี้ย อยู่ที่นักสะสมท่านเนี้ยมาเป็นยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
เกิดการเปลี่ยนมือขึ้น
อืม
เฮ้ย ทุกคนที่เคยอยากได้อะ หลายท่านก็ยังยังอยากได้อยู่
อ่า
พอถึงเวลาเปลี่ยนมือเนี่ยเฮ้ย
ครับ
เฮ้ยมันมาแล้วเปลี่ยนมือมากับเซียนพระอย่างผมซึ่ง
ครับ
ผมเปิดร้านขายพระผมขายอยู่แล้ว
ครับ ทุกๆการเปลี่ยนมือมันจะมีมูลค่าเพิ่มเสมอ
ถึง ถึงใช่แล้วแล้วอันเนี้ยผมซื้ออ่ะ
อืม
ผมต้อง offer
อืม
ตั้มเป็นเจ้าของพระใช่ไหมผมต้องบอก
ครับ
ตั้ม
อืม
ผมอยากได้อันเนี้ย ตลาดล้านหนึ่งล้านห้าตั้มก็ไม่ขายผมต้องซื้อจนถึงถึงสองล้านอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
บางทีผมมารอขายกำไรผมไม่ได้ต้องขายถึงสองล้านห้า
อืม
ส่วนต่าง สิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืมอืมอืม
ผมก็ happy แล้ว
อ่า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 
แล้วแล้วในการที่ผมบอกว่าแพลตฟอร์มปัจจุบันนี้มันทำให้คุณเปรียบเทียบได้ว่าพระนี้มันสวยแค่ไหนอันนี้มันสวยแค่ไหนอันนี้มันสวยแค่ไหน
ครับ ครับ
ความต้องการของผู้ผู้บริโภคของนักสะสมนี่ว่า
อืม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 
ก็เห็นเหมือนเราแหละ
ครับ
ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำคนอื่นเขาก็ดูได้
ครับ
ผมไม่ได้คิดว่าผมพิเศษกว่าคนผมไม่ได้พิเศษกว่าคนอื่น
อืมอืม อืมอืมอืม
ผมแค่ทำการบ้านในการเล่นในการ หาข้อมูลเยอะ
อืม
และที่ผมได้พระสวยเนี่ยบางทีก็ได้ได้จากนักสะสมหลายๆท่านที่
ครับ
เก็บมานานแล้วเราเราเราโชคดีได้เจอเขา
อืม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 